สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตภาพที่ขายได้ในวันนี้นะครับเป็น EP แรกแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่จริงๆแล้วมันเป็นวันที่ 6 ตุลาถูกไหมครับแต่ว่าการขายภาพสต็อกเนี่ยมันจะยึดเวลาของ ฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งอเมริกาเป็นหลักนะครับตอนนี้เนี่ยของฝั่งอเมริกาเนี่ยยังเป็นวันที่ 5 อยู่นะครับ ยังไม่เป็นวันที่ 6 นะครับแต่ว่าอีกนิดเดียวนะครับก็คือ 11 โมงเช้าของบ้านเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 6 ของยุโรปเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับแล้วผมเนี่ยวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปิดดูยอดรายได้การขายภาพของผมเลยนะครับว่าได้กี่โหลดนะครับแล้วก็ได้กี่เหรียญเป็นเงินไทยกี่บาทนะครับซึ่งขอออกตัวก่อนตรงนี้นะครับว่าพอร์ตผมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจโดดเด่นอะไรหรอกครับเป็นพอร์ตช่างภาพที่มีความรู้การถ่ายภาพแบบ basic พื้นฐานนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นพอร์ตที่ขายดีอะไรเลยนะครับแล้วก็เป็นพอร์ตที่โตช้ามากๆนะครับก็เป็นมือใหม่อีกหนึ่งคนนะครับก็ถ้าใครดูพอร์ตผมแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่เริ่มทำกำลังดูช่องทางหรือว่าคนที่ทำไปแล้วมียอดโหลดน้อยๆหรือว่ามียอดโหลดใกล้เคียงกับผมนะครับลองดูเผื่อบางภาพเนี่ยคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันเราน่าจะพอถ่ายได้นะ มัน พอจะทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารูปภาพที่ผมถ่ายก็เป็นรูปภาพง่ายๆนะครับไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับแล้วผมจะอธิบายด้วยนะครับว่า แต่ละรูปเนี่ยมันทำยังไงนะนี่ครับเราเปิดดูผ่านแอปนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับปกติเนี่ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยยอดโหลดของผมก็ประมาณสัก3โหลด4โหลด5โหลด6โหลด7โหลดประมาณนี้นะครับ มีบางครั้งที่อาจจะไปถึง10โหลด10กว่าโหลดนะครับ แต่บางทีบางวันก็ไม่มีเลยก็มีเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เคยมาแล้วนะครับแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับการขายภาพนะครับมันจะมี การค้าขายเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนมันจะมีวันที่ขายดีและขายไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับโอเคเรามาลุ้นกันเลยครับวันนี้ว่าเราจะได้กี่โหลดนะครับ เอาละ เราก็จะไปกดที่แอป Contributor นะครับกดไปเลยครับปุ๊บ เอาแล้ว แล้วผมจะกดเข้าไปที่ ยอดรวมนะ 1 2 3 กด refresh ปั๊บ ปึ้ง 15 ไปดูดิวันนี้ได้ 4 โหลดนะครับโอ้โห ได้ 4 โหลดนะครับแล้วก็ยอดโหลดโอ้โห 0.10 นะครับ 0.10 0.12 0.14 เดี๋ยวลอง เอาไปคูณกันดูนะว่าวันนี้ได้กี่บาทนะครับอ๋อไม่ต้องคูณครับ <laughs> ยอดโหลดน้อยมากวันนี้นะครับแล้วก็ 0.10 เนี่ย 0.10 เนี่ยเราคิดเป็นว่า 3 บาทนะครับ ได้มา 2 ภาพก็เป็น 6 บาทนะครับแล้วก็ 12 นี่ตีว่าเป็น 4 บาทก็ได้ 10 บาท 10 กว่าบาท <laughs> อุ้ยรันทดจังเลยนะครับ บอกแล้วว่ามันเป็น โหลดที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนะครับ เป็นพอร์ตที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนะครับ เปิดให้ดูได้เต็มที่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกล่างสุดกันก่อนนะ นี่ เป็นภาพนี้นะครับ ภาพนี้เนี่ย เป็นภาพ background ทั่วไปนะครับ ที่ผมใช้กระดาษแข็งนะครับ แล้วก็ใช้ไฟฉายเนี่ยส่องเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำหมุนเลนส์ให้มันเบลอนะครับ ก็ถ่ายง่ายๆมาก แต่เป็นภาพที่ผมขายดีที่สุดเลยนะ นี่ 88 โหลดแล้วนะครับ ตอนนี้ มาแรงมากนะครับ ก็ลองไปถ่ายกันดูนะครับ ภาพแนว background ก็ขายดีนะครับ แล้วก็ถ่ายง่ายๆด้วย โอเค แล้วรูปต่อไป ก็เหมือนกันนะครับ เป็น background เหมือนกัน แล้วก็ เป็นรูปที่2ที่ขายดีในพอร์ตนะครับ ตามมาติดๆเลยนะครับ รูปที่3ก็เป็น background อีกนะครับ เห็นไหมครับ background สีดำนะครับ แต่แสงมันคนละส่วนกันเนี่ย แต่มันขายดีนะครับผม บางครั้งเราเองเนี่ย เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ หาสิ่งรอบข้างนะครับ แล้วก็รูปที่4 รูปนี้นะครับ รูปนี้ผมเพิ่งถ่ายเนี่ย 12 มีนานะครับ เป็น วันนั้นผมขับรถไปแถวสนามกีฬาที่ผมเล่น ไปวิ่งทุกวันเนี่ยครับ แล้วก็เผยโอกาสได้แชะมานะครับ เป็นเห็นมันขยะเป็นกองข้างทางนะ เราก็ได้มา1โหลดนะครับ เป็นโหลดใหม่นะครับ โอเค วันนี้4โหลด แต่เราไปดูกันนะครับว่า โหลดมันมาจากไหน จากประเทศไหนกันบ้างนะครับ วันนี้ เราก็เข้าไปเช็คในแดชบอร์ดนะฮะ ปึ๊บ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  นี่ 4โหลดนะครับ ก็ background เมื่อกี้นะครับ มาจากปากีสถาน1โหลดนะครับ มาจาก แล้วก็รูปที่เป็นขยะนะครับ มาจากเปอร์โตริโกนะครับ แล้วก็ background อีกอันนึงมาจาก United Kingdom ก็น่าจะเป็นประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งมาจากกรุงปารีสนะครับ ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับโหลดรายได้วันนี้นะครับ ถือว่าทรงตัวมากๆนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ ผมจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนดูกันทุกวันนะฮะ เผื่อแบบว่ามือใหม่เข้ามาเห็นแล้ว เอ้ย เออ เฮ้ย แบบนี้ก็ถ่ายได้เหรอ แบบนี้ก็ทำได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือคนอื่นที่มียอดโหลดเยอะกว่าผมก็สามารถเอาทริคเอาอะไรมาแนะนำคอมเมนต์ในคลิปได้นะครับ ผมยินดีเปิดรับฟังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าช่องนี้เรามาแชร์ความรู้สำหรับมือใหม่กันนะครับ สำหรับใครที่ส่งภาพมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ายอดโหลดเนี่ยไม่ค่อยดีหรือขายไม่ค่อยได้ยอดไม่กระเตื้องเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนส่งงานสม่ำเสมอแล้วก็ เรียนรู้ที่จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าShutterstock หรือว่าเว็บขายสต็อกต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งที่เราเนี่ยเข้าไปทำงานเป็นพนักงานคนหนึ่งของเขานะครับ ซึ่งมันมีทั้งพนักงานดีเด่นที่ทำงานเก่งทำงานยอดเยี่ยมแน่นอนว่า คนเหล่านั้นเนี่ยเขาอาจจะไปเร็วหน่อยแต่เราก็ทำของเราเราไม่ได้ไปแข่งกับใครนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าความขยันเนี่ยสม่ำเสมอกับทุกวันเนี่ยองค์กรก็ไม่ทิ้งเราหรอกครับ ก็ปีหนึ่งเขาน่าจะปรับเงินเดือนให้เราสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมทำมาประมาณ 2 ปีกว่าเนี่ย ผมดูค่าเฉลี่ยของตัวเองเนี่ยตั้งแต่ปีแรกปีที่2เนี่ยมันก้าวกระโดดนะครับ มันก้าวกระโดดในระดับหนึ่งสำหรับของผมนะครับแล้วก็พอร์ตงานของผมเนี่ยเป็นการถ่ายรูปธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยนะครับ ไม่ได้มีเทคนิคการซ้อนภาพเก็บเทคนิคกราฟิกอะไรไม่มีนะครับ ก็ถ่ายส่งขายธรรมดาเพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องวิเคราะห์ตลาดนะครับ ใครที่วิเคราะห์ได้ตรงตามตลาดมากกว่าก็จะขายได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือใครที่ไอ้ปัจจัยที่ว่าภาพมันสวยเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยรองลงมานะครับ แต่ผมเชื่อหลายคนพอเห็นงานคุณภาพของคนอื่นแล้วก็ท้อนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเส้นทางให้เราเดินเสมอนะครับ เพียงแค่เราอย่าหยุดส่งภาพ แล้วสักวันหนึ่งนะครับ มันก็จะประสบความสำเร็จให้เราเองนะครับ ถึงจะไม่ได้เท่ากับคนที่เขามีพรสวรรค์นะครับ แต่เราก็สามารถที่จะเลี้ยงชีพได้นะครับ วันนี้ก็ถ้าคลิปนี้มีสาระไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ